สวัสดีครับ มาอัปเดตหมากให้ดูนะครับ ผ่านไปหนึ่งปี ปลูกหมากเป็นแนวรั้วนะครับ ปลูกเดือนพฤศจิกาปีหกสามไปปลายเดือนนะครับ อันนี้เป็นพฤศจิกาต้นเดือนปีหกสี่นะครับ ก็ตีไปประมาณหนึ่งปีเนาะ นะครับ มาอัปเดตหมากให้ดู ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ต้นหน้าสวนเลยนะครับ อันนี้ทางเข้าหน้าสวน นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นมะม่วง ปีหนึ่งก็ไซส์นี้เพราะว่าตอน ตอนออกขยายปลูกในสวนนะครับ ได้ชิมลูกแล้ว นี่หมาก อันนี้ต้นหน้าสวนเลยนะ ต้นแรกเลย เง่าก็จะประมาณนี้ เท่ากับขวดน้ำปลาขวดเบียร์ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งต้นที่สวยแล้วก็ขี้เหร่นะครับ นี่อันนี้ก็จะเหลืองๆหน่อย สองสามต้น โซนนี้น่าจะเป็นที่ดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีตายไปหนึ่งต้น เอาอันนี้มาแซมไว้ ไอ้ต้นอะไรนะ ต้นปาล์ม ปาล์มขวด พอดีไม่มีก้าหมากแล้วนะครับ จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมะม่วงที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ต้นที่มันโตก็จะประมาณนี้ สูงสุดก็น่าจะอยู่ประมาณสักเมตร กับสองเมตรเนี่ย รวมรวมใบเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะยืนเทียบให้ดูนะครับ ไอ้ต้นที่มันสูงที่สุด เนี่ยต้นที่เคยปลูกโชว์ใช่ไหม ต้นที่สาธิตการปลูกให้ดูต้นเนี้ย จำได้อยู่ตรงข้างๆเสาเนี่ย หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ เงามันก็จะประมาณนี้ครับ ต้นนี้น่าจะสูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวยืนเทียบให้ดูนะครับ ว่าเทียบกับคนสูงเท่าไหร่ ประมาณร้อยสองร้อยอันนี้ร้อยหกสิบ ประมาณสองร้อย ประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตรครับ อ่าแปดสิบต้นแรกนี้เป็น ต้นกล้าที่เอามาจาก จันทบุรีนะครับ ส่วนไอ้สามสิบห้าต้นข้างบนนั้นจะเป็น เอาเม็ดมาเม็ดมาจากจันทร์เหมือนกันมาเพาะครับ มันจะไม่โตเท่ากับตัวนี้ นั่นแปลงหน่อไม้ฝรั่งโละแล้วเป็นแปลงมะนาวไปแล้วนะครับ เพราะว่ามะนาวโตแล้ว อันนี้หนึ่งปีนะครับ ความสูงมัน มาอย่างเงี้ยสวย ดูโคน จะใหญ่ประมาณอย่างเงี้ยครับ ให้ดูสุด อืม ถ้ามันโตนี่จะสวยมากเลยครับ นี่อย่างนี้ก็สวย โซนข้างบนนะครับ ก็จะเป็น เพาะจาก เมล็ดเพาะเองนะครับ เม็ดมา เนี่ยประมาณสามสิบห้าต้น ก็จะมีทั้งต้นที่สวยแล้วก็ขี้เหร่ เนี่ยต้นนี้มันเหลืองซีดเห็นไหม ขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อย่างต้นนี้ก็เขียวสวย ปลูกอยู่บนโพน รู้สึกว่ามันชอบดินโพนมากเลย โพนปลวกจอมปลวกนะครับ ยืนเทียบให้ดูต้นนี้ อันนี้ยืนเทียบให้ดูนะ ความสูง สุดเลย ประมาณร้อย สองร้อยเมตรอ่ะเฮ้ย สองร้อยเซนประมาณสอง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นต้นที่เล็กและก็เตี้ยที่สุดแล้วมั้งนะครับ ยืนให้ดู ประมาณ ประมาณเข่า ครับสำหรับการดูแลรักษานะครับ ผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ไปสองครั้งครับ ในระยะหนึ่งปีนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ครั้งแรกก็คือปุ๋ยขี้ไก่ใส่ตอน อ่ารองก้นหลุมนะครับ ประมาณประมาณประมาณสักกำมือหนึ่งกำมือสองกำมือนี่แหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใส่อีกครั้งหนึ่งปุ๋ยขี้ไก่ไอ มันเหลืองครับ เวลาไอ้ต้นตาลไอ้ต้นหมากเนี่ยครับ เวลาปุ๋ยมันหมด มันจะใบมันจะแสดงอาการเหลืองทันทีเลย ผมก็ได้ใส่ไปช่วงต้นฝนครั้งหนึ่ง นะครับ ใส่ไปช่วงต้นฝน แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงปลายฝนนะครับ อันนี้รอบปลายฝนนี่เพิ่งใส่ไปตอนต้นเดือนตุลาครับ นะครับ เนี่ยปุ๋ยยังอยู่เนี่ย เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็ระบบน้ำจะเป็น สายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดระยะ ยี่สิบ เซน สิบ เซน มันก็ชุ่มชื่นตลอดทั้งทั้งแนวนี่แหละครับ แล้วก็ระหว่างนี้เราเอาไม้ประดับอะไรมาปลูกก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่ พวกพริกพวกมะเขืออะไรก็ได้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้นอันนี้มันโตกำลังคิดอยู่ พอมันโตมันก็จะสูงขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็จะได้มีต้นไม้คลุมที่ไม่ใช่หญ้านะครับ ประมาณนี้ ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเปลืองด้วยก็เลยไม่ใส่ นะครับ แล้วก็ต้นสองต้นเนี่ย แต่ละต้นแต่ละต้นปลูกห่างกันระยะหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซน เมตรยี่สิบเซนครับ ประมาณนี้แหละ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ